เต้นดิเต้นเต้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ AEY Auto Import Channel ครับ วันนี้ เจอกันยามเช้านะครับกับ วันพิเศษสุดๆเลย วันที่ 25 ธันวาคมเป็นวันอะไรครับ คริสต์มาสนะครับ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขกันมากๆ และสีแดงๆก็สีแห่งความสุขนั่นเองนะครับ และที่เห็นเราอยู่ตรงนี้นะครับ และก็เบื้องหลังของอ้นนะครับ เป็น New Panamera นะครับ คันนี้ เป็นตัว Minor Change ตัวใหม่ล่าสุดและที่เห็นตรงนี้ก็คือเตรียมการส่งมอบรถกันในวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับ เอาละฮะ วันนี้อยากทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะส่งมอบรถคันนี้ให้กับใครกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญครับกับท่านเจ้าของรถคันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณอิ๋วครับเชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับเดี๋ยวอยู่ข้างๆน้องยิดนะครับ วันนี้ โหคันนี้ โดนใจไหมครับคุณอิ๋ว
โดนใจค่ะ
โดนใจมากเลย
ค่ะแต่ว่าคันข้างๆโดนใจกว่า
คันข้างๆโดนใจกว่า เอ๊ยยังไง
ยังไงกัน
ค่ะ
เอ๊ยยังไงครับยิด
ยังไงกันครับผมก็งงเหมือนกันครับพี่ว่า
ยังไงครับ ยังไงครับ วันนี้เราเตรียมการมาส่งมอบพานาเมล่าไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ติดโบแล้วสวยงามเลยครับ
นี่พี่อ้นเตรียมชาร์จแบตเตอรี่มาเต็มโอ้โหเต็มเลย
ชาร์จไฟเต็มที่เลยครับผม
มีโบให้เสร็จมี ครบทุกอย่างพร้อมส่งมอบเลย
สวยมากครับคันนี้แต่
เอ๊ะแต่ยังไงครับ
เหมือนยังไม่ประทับใจครับ คุณอิ๋วบอกยังไม่ประทับใจครับ
คุณอิ๋วครับ
ค่ะ
ช่วยเฉลยนิดนึงครับว่า วันนี้สรุปแล้ว มารับรถพานาเมล่าหรือ จะรับ เจ้าชายสุดหรูที่พี่เอ๋เพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อวาน ดีครับ
ค่ะอยากรับคันนี้แทนนะคะ
อยากรับคันนี้แทน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ โอ้โห ถือว่าเป็นครั้งแรกของโชว์รูมเรานะฮะที่วันนี้ลูกค้านะครับ ตั้งใจที่จะมารับรถ Porsche นะฮะ Panamera นะครับ ตัวโฉมล่าสุดตัว minor นะแต่ เห็นพี่เอ๋ไลฟ์คันนี้เมื่อวานนะฮะ แล้วก็เลยรู้สึกว่า สะกิดโดนใจใช่ไหมคุณอิ๋ว
ค่ะ
ในเมื่อสะกิดโดนใจก็เลยต้องทำให้มันหายคัน นะฮะ
ค่ะ
ทำการที่จะทำให้มันหายคันต้องทำยังไงครับคุณอิ๋ว
ก็เปลี่ยนคันนี้แทนค่ะ
จองคันนี้เลย
ใช่ค่ะ
เอ้าเรามาดูกันโอ้ นั่นเดี๋ยวเชิญยกโบยกทุกอย่างครับมาคันนี้เลยครับ
ค่ะ
โอ้ตายแล้ว นะฮะ ตายแล้วฮะ ตกใจอีลุงตุงนางแล้วครับผมนะฮะ สาวๆเชิญด้านนู้นครับ คุณอิ๋วเชิญด้านนี้เลยครับชิดตัวรถเลยนะครับน้องยิกอยู่ข้างพี่อ้น
ค่ะ
โอ้ ช็อกกันเลยนะฮะ ช็อกกันไปเลยทีเดียว
ช็อกวงการเลยครับ เมื่อกี้คุณนิวเขาถามแล้วว่าเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหม
ผมบอกเลยว่าครั้งแรกครับคุณอิ๋วครับ
อ๋อค่ะ
ครั้งแรกของ AEY Auto Import นะฮะ และบอกได้เลยว่าคันนี้ถือว่าเป็นคันที่ ออปชั่นนะฮะ ทะลุโลกมากๆเลยดีที่สุดมากที่สุด เวอร์วังระฆังแมวเลยนะฮะเมียวเมียวเลยนะฮะ
ค่ะ
คันนี้คือแบบโหสุดเต็มจริงๆอะไรที่ทำให้โดนใจคันนี้มากที่สุดครับคุณอิ๋วครับ
ค่ะ คือเดินเดินเข้ามาใช่ไหมคะคือแบบไม่ได้ดูคันนี้นะดูคันนี้ค่ะ
ไม่สนใจคันนี้เลย ไม่ได้ คือไม่ได้ขึ้นรถคันนี้เลยครับ ไปขึ้นรถคันอย่างเดียวเลย
ไปคันนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่าฮะ ชอบอะไรมากที่สุดของคันนี้ครับ
ชอบอะไรมากที่สุดของคันนี้ใช่ไหมคะชอบตาเบลเล่อะค่ะ
ครับผม เบลเล่นะฮะ
ค่ะ
เป็นปีกนะฮะเหมือนที่พี่เอ๋ใส่เมื่อวานนะฮะปีก
ค่ะ
นางฟ้านะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของเอกลักษณ์ของ Bentley นะฮะ
ค่ะตาเพชรค่ะ
ใช่ครับนี่ฮะดวงตานะฮะเชิญใกล้ๆฮะดวงตาเป็นตาเพชรนะ ฮะ และต้องบอกเลยนะคุณอิวนะคันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ minor change เปลี่ยนแบบเยอะมากนะครับไล่มาตั้งแต่ไฟหน้านะ
ค่ะ ค่ะ
ชุดแต่งรอบคันนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แก้มด้านข้างเปลี่ยนใหม่นะครับล้อก็ใหม่นะฮะเดี๋ยวตากล้องตามมาครับเดี๋ยวอ้น
ค่ะ ค่ะ
พาคนอื่นชมรถคุณอิ๋วตามไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ล้อนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ และที่สำคัญนะฮะ นี่ภายในครับ อ้นว่านะที่คุณอิ๋วสะดุดเนี่ย น่าจะภายใน
ค่ะ
ใช่ไหม
ภายในด้วยค่ะ
โหแบบสปอร์ตนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หรูนะฮะคือทุกอย่างลงตัวหมดเลย
ใช่ค่ะ
คือ Bentley นะฮะ Bentayga เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะออกเป็นแนว luxury ที่ดูมีความ เขาเรียกว่าความโตนิดนึงนะครับแต่คันนี้คือทำ
ค่ะ
option เนี่ย config มาได้แบบฉีกแนวมากคือทำมาแบบออกดูสปอร์ตไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็น luxury sport สายหรูนะครับหรูได้สปอร์ตได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือครบเลย เลยโดนเลย
ค่ะ
บอกคุณยุครับผม
ค่ะ
นะฮะ โอเคคันนี้พี่เอ๋ live option ไปแล้วนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนเย็นและก็นะวันนี้ก็ขอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่า คันนี้ ทำการจองแล้วนะฮะโดยคุณอิ๋วนะฮะแล้วก็
มีเจ้าของแล้ว
Panamera ขอประกาศนะฮะว่าว่างนะฮะใครหา Panamera อยู่นะฮะ 4E นะเชิญนะฮะ คุณอิ๋วอยู่ด้านนี้เลยนะฮะ Panamera 4E นะ ตัวนี้ 4E Hybrid เป็นตัว Minor Change ของ 2021 นะครับ ตอนนี้ว่างอยู่ 1 คันนะครับ สีขาวนะฮะ ออปชั่นทะลักเช่นเดียวกันนะครับ มาด้วยชุดแต่งนะครับ นะฮะ sport design นะครับ และก็มี black high gloss นะ นี่ black high gloss นะครับ แล้วก็ภายในครับ ภายในมาดูภายในกัน
ปันใจให้ Bentayga แล้ว
เบาะสีแดง
คนมาเมน
นะฮะ
ค่ะ
และก็จะเป็นชุดแต่ง carbon trim นะ คาร์บอนนะฮะ หัวเกียร์เป็น Exclusive นะหัวออปชั่นคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะคุณอิวนะ มาดูเบาะหลังนะ
ถ้า
มาดูเบาะหลัง
รักสองคนได้ก็รัก
นี่มีม่านหลังด้วย ม่านหลังไฟฟ้านะครับ Air 4 Zone นะครับ
ว่าไม่ยังไม่หักมุมไงไม่
โอ้โห เครื่องเสียง Bose นะ
ก็เหมือนกัน
ดูเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ
มันคนละเกรด
สุดจริงๆ ประตูดูดนะฮะ นี่ครับ ประตูดูดนะครับ นะฮะ เอาละฮะ ประกาศ Panamera คันนี้นะครับ ว่างอย่างเป็นทางการนะครับ ใครหาอยู่นะครับ จับจองกันเข้ามานะครับ 025874666 และ 086-668-1999 เอาละครับ วันนี้ เราขอย้ายมาฝั่งนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อทำการแสดงความ ยินดีและดีใจกับคุณอิ้วด้วยนะฮะ
ยูครับ
อย่างเป็นทางการนะครับ ก็ วันนี้ ก็ต้องอวยพรแหละ <laughs> ตั้งใจมาอวยพรอยู่แล้วนะ แต่จะต้องเป็นการอวยพรสองแบบด้วยกันนะฮะ วันนี้ก็คืออวยพร Merry Christmas นะครับ
ค่ะ
และก็ขอให้ คุณอิ้วนะฮะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Merry Christmas แบบไทยๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆ รวยๆ แล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอคุณอิ๋วอีกรอบหนึ่งในวันรับรถ
ค่ะ
นะครับ โอเค ตอนนี้มีอะไรอยากจะฝากบอกกับ แฟนๆ ชาวเพจ AEY Auto Import บ้างครับว่า ตัดสินใจยังไงที่เลือก AEY และประทับใจอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ ที่ตัดสินใจเลือก AEY นะคะเพราะว่าพี่สาว อ่าและพี่ชายเคยใช้บริการค่ะแล้วก็ ทาง AEY บริการดีค่ะแล้วก็แบบสงสัยอะไรยังไงก็ถามได้บางคนไม่เคยเล่นรถ เขาเรียกว่ารถซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามรายละเอียดทางร้านได้ค่ะเพราะว่าทางร้านทางโชว์รูมอะค่ะให้คำแนะนำแบบอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ให้ละเอียดด้วยค่ะ
ใช่ครับ เอาละฮะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความประทับใจนะครับ
ค่ะ
จากคุณอิ๋วนะฮะ ในการเลือก
ค่ะ
AEY Auto Import นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่า เซอร์ไพรส์ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะฮะ คุณอิ๋วเข้ามาเสร็จปุ๊บ move เลยฮะ คันนี้เลยไม่สนใจคันนี้เลย
<laughs> คันนี้ไม่ได้มอง
นะฮะ เอาละฮะ วันนี้ก็พวกเราขอกล่าวคำว่า Happy Merry Christmas นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์หน้า เย็นนี้นะครับ5โมงเย็นเจอกับคุณเอ๋นะฮะ มา Happy Merry Christmas กันเย็นนี้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ดีๆ ข่าวสารดีๆ จาก AEY Auto Import วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดี นะครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันเย็นนี้นะครับ บ๊ายบาย We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bye bye. บ๊ายบายครับ